الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا زدنا علما وعلمنا فهما وارزقنا تأويلا. اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين. ولو سلم الإمام فسلم معه المأموم، ثم قام المأموم ومشى فسلم الإمام ثانيا، فقال له المأموم قد سلمت أولا، فقال لم أسلم، وأنكر السلام، فصلاة المأموم ماضية على الصحة. ولو سلم الإمام นะถ้าสมมติว่าอิหมัมให้สลามเสร็จมายังเลยฟะซัลลัมมะอะฮุลมะมูมุแล้วหลังจากนั้นมะมุมก็ให้สลามตามหลังไปด้วยก็คือมายังกันปกตินี่แหล้วเนาะถึงอิหมัมให้สลามปั๊บมะมุมก็ให้สลามซุมมะกอมัลมะมูมุพอให้สลามเสร็จมะมุมก็ยกขึ้นยืนแล้วทีนี้วะมะชาแล้วก็เดินไปเดินก็หันหลังออกจากมัสยิดไปให้สลามเสร็จกันแล้วล่ะนะคนเตนั่งซิกิตก็ซิกิตไปคนเตว่าวิริตก็วิริตไปนะคนเตยกขึ้นผ่อนก็ไปซึ่งที่นี่นะมัสอะละห์มันว่าฟะกอละละฮูอัลมะมูมุเฮ้ยฟะซัลลัมัลอิมามุซานียันปรากฏว่าอิหมัมให้สลามลารอบหนึ่งลารอบที่สองนะเขาสมมุติไปแล้วเนาะ ให้สลามไปที่หนึ่งเลยอิหมัมนั่นพอให้สลามเสร็จปั๊บมะมุมให้สลามพอให้สลามก็เสร็จก็เสร็จมายังเลยพอหนึ่งหนึ่งก็อิหมัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์นะที่กันลาอ่ามันก็มันยังไม่ยัดว่าซื่อที่ให้สลามสองที่มาละ พอดอนะถึงให้สลามที่ก่อนละนะ เคยอิหมัมกองกา ถึงที่นี่อิหมัมให้สลามรอบที่สอง ถึงก็ได้นับรอบไหนไหนนับรอบไหน ฟะกอละละฮุลมะมูม พอให้สลามรอบสองมะมุมก็ตักแล้วทีนี้ นะพอให้สลามรอบสองแล้วเนาะ ก็ดซัลลัมตะอาวลัน ว่าอ่ะเบื่อให้เล่ก็เดียวที่นึงเล่นี่ให้ลาวรอบสองละ นะอิหมัมไอ้มะมุมว่าให้เล่ก็เดียวนะอะไรประมาณนั้นนะ ฟะกอละอิหมัมก็ว่าลัมอุซัลลิมเออไม่ที่นะไม่ให้ที่อิหมัมว่า วะอังการัสสลามะอิหมัมปฏิเสธการให้สลาม ครั้งแรก นะ ฮ่าตั้มปรือที่นี่ล่ะ มะมุมให้สลามไปกันเล่ก็เดียวถึงอิหมัมมาให้สลามรอบสองละ ก็คือเหตุเหตุการณ์นี้นี่ นะมันเชื่อมโยงกับมัสอาละห์ที่เราอ่านผลกันไปขึ้นก่อนหน้านู้นเทวะ การให้สลามของอิหมัมถือเป็นการคาด ระวังมะมุมกับอิหมัมนะคาดการตามหรือเขาเรียกอิงกิตออัลกุดวะ การตามระวังมะมุมกับอิหมัมนั่นจะคาดด้วยกับการให้สลามของอิหมัม พออิหมัมให้สลามปั๊บถือว่าขาด แต่ต้องเป็นการให้สลามเท สมบูรณ์แล้วซึ่งไม่ยังของอิหมัมนั่นคือความหมายของมัน ซึ่งที่นี่ นะตรงนี้นี่อิหมัมให้สลามไปเลรอบนะ ถึงมะมุมให้สลามอิหมัมมาให้ลาวรอบสอง ก็ตีหนักรอบไหนทีนาว่ามันขาดรอบไหน ดังนั้นมะมุมที่ให้ไปเลก็เดี๋ยวนี้ มันยังของเขาใช้ได้หรือไม่หรือต้องลบมานั่งไหมแล้วก็ให้สลามที่ก็ละนั่นคือความหมายของมัน นะ ถ้าหากว่าเราหนักการให้สลามครั้งแรก นะแสดงว่ามันยังของมะมุมที่ให้ไปก็เดี๋ยวนู้นให้สลามแล้วนั้นถือว่าใช้ได้ไม่ต้องลบมาให้สลามไหม แต่ถ้าหากว่าเราหนักการให้สลามครั้งที่สองครั้งไหมนี่แสดงมะมุมต้องลบมา นั่งไหมและก็ให้สลามไหม นั่นคือคำถามก็ตีหนักอันไหน ฟาศอลาตุลมะมูมีจาวบเราฟาศอลาตุลมะมูมีดังนั้นไม่ยังของมะมุมแต่ไม่ยังไปแล้วก็เดี๋ยวนี้และไอสลามพร้อมกับอิหมัมซึ่งเป็นให้การให้สลามหนแรก หนแรกทั้งสองข้างเลยซ้ายขวาก็เดี๋ยวนี้ ถึงอิหมัมมาสลามรอบสองละมายังของมะมุมที่ให้ไปก่อนหน้านั้นนั้นมาดียตุนอาลัสซิฮะติถือว่าซอ ถือว่าใช้ได้ ไม่จำเป็นต้องมาให้สลามไหมล่ะ แสดงว่าเขานับการให้สลามของอิหมัมครั้งแรก นับการให้สลามของอิหมัมครั้งแรก เอาแล้วการที่อิหมัมบอกกันเดียวว่าไม่ให้ที่ล่ะอิหมัมปฏิเสธว่าเออไม่ให้ที่ การปฏิเสธของอิหมัมเกล็กกันเดียวนี่ ยุฮมาลูกอลุลอิมามคำพูดของอิหมัมที่แลงออกมาว่าไม่ให้ที่นะ ว่าอินการุฮูอาลา ว่าอินการุฮูและการปฏิเสธของอิหมัมกะเดียวนี่ เขาให้คิดว่าอาลันนิสยานี่ว่าอิหมัมลืม นะ นะอิหมัมว่าเออไม่ให้ที่อิหมัมแลงโดยลืมให้เล่แต่แกลืมนั่นคือนั่นคือเขาให้คิดพนัน หรือการปฏิเสธของอิหมัมว่า นะไม่ได้ให้สลามที่การปฏิเสธนั่นเป็นการปฏิเสธที่ปฏิเสธไปโดยลืมนะเขาให้คิดพนัน นะ อันมัสอาละที่หนึ่ง ถ้าหากว่าไม่ได้มีข้อบกพร่องอะไรกันหมายถึงหนึ่งหนึ่งกับอิหมัมให้สลามเลย พอสักพักอิหมัมมาให้สลามรอบสองแล้วถึงอิหมัมไม่ได้บอกว่าเออกูลืมไอ้นั่นเออกูลืมไอ้นี่ไม่ได้บอก แต่ถ้าอิหมัมบอกว่าลืมไอ้นั่นลืมไอ้นี่ล่ะคนละคนละเรื่องละเนาะเรื่องอื่นละอันถ้าอิหมัมลืม ว่าอินกอละละฮุลอิมาม แต่ถ้าหากว่าอิหมัมลบมาแรงไหม ในเหตุการณ์ก็เดียวนี้แหละแต่ว่าอิหมัมแรงแบบอื่น อิหมัมว่าซัลลัมตุอาวะลัน กูให้สลัมเลวก็เดียวจริงนั่นแหละ แต่ว่านาซียันตัดกะรุกเนน นะแต่ว่าให้ไปเพราะให้ไปโดยลืม ไปทุ่มรุงกุนหนึ่งรุงกุนใดซะเลย เช่นฟาติฮะห์ไม่อ่านที่มันเป็นไปไม่ได้แล้วฟาติฮะห์ไม่อ่านที่เนาะฟาติฮะห์อ่านไม่สมบูรณ์ที่สมมติว่า ลืมบิสมิลลาห์ก็เดี๋ยวอ่านฟาติฮะห์ อ่าพอลืมบิสมิลลาห์แสดงว่าฟาติฮะห์ไม่มีแหละเพราะฟาติฮะห์ไม่สมบูรณ์บิสมิลลาห์เป็นอายัดหนึ่งของฟาติฮะห์ตามมัซฮับชาฟีอีเรา ถึงที่นี่ปั๊บ ลบมาเหตุการณ์ ซุมมาอาอัตตุฮูแล้วก็กูลบมาไหมนะลบมาทำไหมเรื่องกูอ่านอัตตะฮิยาก็เดี๋ยวไม่ไม่สมบูรณ์ที่ ถึงกูลบมาไหมนะลบมาอัตตะฮิยาไหมอิหมัมนั่นนั่งอยู่ปานั่นแหละ นะนั่งอยู่ในทางไม่ยังให้สลามเลยก็เดี๋ยวสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ปั๊บถึงก็ หนังซีเกตนึกขึ้นมาได้เออก็เดี๋ยวอัตตะฮิยาว่าไม่สมบูรณ์ที่ของวาญิบว่าไม่ที่ปั๊บนางอ่านอัตตะฮิยาต่อมามันไม่รู้เรื่องที่แต่ว่านั่นคือมัสอะละห์ของมัน นะก็เลยอ่านอัตตะฮิยาปั๊บเสร็จสับเรียบร้อยวะซัลลัมดูแล้วก็ให้สลามไม่รอบสองวะสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์มะมุมได้นั่งกันอยู่ก็งงเม็ดแล้วทีนี้อะไรอิหมัมให้สลามเลยล่ะสองคนก็เลยถามอิหมัมปฏินี้อิหมัมว่าอ่ะก็เดี๋ยวกูว่าอัตตะฮิยาไม่สมบูรณ์ที่ อ่า พอว่าอัตตะฮิยาไม่สมบูรณ์ปั๊บเราเลยลบไปอ่านอัตตะฮิยาไหมและก็มาให้สลามไหมหาถ้าอิหมัมว่าพันนั้น หมายถึงถ้าอิหมัมอ้างว่า ไม่ยังของอิหมัมยังไม่สมบูรณ์ก็เลยอิหมัมลบไปทำให้สมบูรณ์และมาให้สลามรอบไหม ถ้าอ้างพันนั้นนั่น ลาซิมัลมะมูมุอัยยัสตักบิลัลกิบละตะ จำเป็นที่มะมุมจะต้องหันไปทางกิบลัตทันที ไอเดียวนู้นไม่ได้หันล่ะ นะไอ้นี่ที่ต่อไม่ยังแหละ นะก็เดี๋ยวไม่ได้หันทางกิบลัดที่ ถึงพออิหมัมบอกพันนั้นนะพออิหมัมให้สลามรอบสองมาว่าห้าได้ลาวที่ให้สลามรอบสองล่ะ นะอิหมัมว่าอ่ะไม่สมบูรณ์ที่แกเดียว นะอ่ะพอพออิหมัมว่าไม่สมบูรณ์ที่ปั๊บมะมุมต้องนั่งลง นะจาลิสันนั่งลงฟิลมากานิลลซีอัคบะรฮูฟิในเทเทอิหมัมบอกนั่นแหละนะแต่มะมุมยับทอดออกไปทางนู้นเลยหรือว่าอย่าขึ้นยืนเลยถึงให้สลามรอบสองปั๊บ ก็เลยรู้กันว่าอิหมัมลืมนั้นลืมนี่มะมุมต้องนั่งลงหนักทีตรงนั้นแหละหันไปทางกิบละ นะ ซุมมายุซัลลิมุซานิยันนั่นแหละก็ให้ให้สลัมเสียมที่ใหม่ เพราะการให้สลัมของมะมุมก็จะเป็นการให้สลัมเทใช้การไม่ได้เพราะให้ไปก่อนอิหมัมล่ะ นะก็เลยก็ไม่หนัก ถึงกันนี่ทีนี้ปั๊บ ซุมมายุซัลลิมุซานิยันวายัสจุดุลิสซะฮวีนั่นแหละก็ให้ให้สุญูดซะฮวีเสียด้วย ถึง นะอิหมัมไอ้มะมุมนั้นบางที่หันไปทางอื่นจากกิบลัดแล้วได้หรือไม่นะคำถามเราอาจจะเกิดขึ้นใช่ไหมล่ะในหนังสือนะบอกว่าอินิสตัดบะรออัลกิบละตะนะถึงแม้ว่ามะมุมนั้นจะหันหลังให้กิบลัดแล้วสักที่ก็ตาม นะจำเป็นจะต้องลบมาทำไหม คำว่าทำไหมก็คือลบมาต่อเติมไหมไม่ใช่ลืมตักบีรนับหนึ่งไหมไม่ใช่นะลบมาต่อเติมไหมได้เลย นะลบมานั่งปั๊บแล้วก็ให้สลัมเสียทีไหม แต่ว่ามีเงื่อนไขแล้วนั่นนะแต่ว่าอีต่อได้นั่น ฮาซาบิชัรติอัยยุซัลลิมัลอิมามุซานิยัน ไอ้นี่นี่แต่ว่าลบมาต่อไม่ได้นั่น มีเงื่อนไขว่า อิหมัมนั่นให้สลัมไปเลยรอบสอง วะยัสจุดะและก็สุญูดซาวีเลยกอบละอัยยัมชียัลมะมูมุซาลาสะคุตุวาติน ก่อนเทมะมุมจะเดิน ก้าวอย่างสามก้าวเละ นะถ้าว่าสามก้าวเลยแสดงเป็นการกระทำเทมะ พอเป็นการกระทำเทมะปั๊บบัดอายเมียง อ่ามันขนาด ถ้าว่าเดินไปถึงประตูตรงนู้นไม่ใช่สามก้าวเลยแหละเนาะบัดอายบางคนต้องลืมไหม นะนั่น ฟาอินมะชาซาลาสะคุตุวาเตนซาฮิยันแต่ถ้ามะมุมเดินสามก้าวขึ้นไปเลย นะตอกตอกตอกเดินบนสามก้าวเลยหรือว่าสามก้าวขึ้นไปเลย ถึงแม้ว่าเป็นการเดินโดยลืมลืมปัญหาก็คือเราไม่รู้ว่าอิหมัมให้สลามจริงหรือไม่จริงก็เดียวอันคือคำว่าลืม บาตอลัสซอลาตุฮูบาตายไม่ยังของมะมุมคนนั้น สาเหตุอะไร ลิอันนะซะฮวัลฟิอลิเพราะแท้จริงแล้ว การกระทำ ในไม่ยัง การกระทำที่เรายังไม่ได้เสร็จจากไม่ยังก็คือเราอยู่ในไม่ยังอยู่เลย การกระทำที่กระทำไปโดยไม่รู้นั่น แต่มันมากนะมันมาก มันมากก็คือสามขึ้นไป มุบติลุนทำให้บาดอายไม่ยังเช่นเดียวกัน กะอัมดีฮีเช่นการกระทำแบบเจตนาอาลัลอาซอฮีตามทัศนะที่มีน้ำหนักหมายถึงว่าการกระทำนะถ้าเป็นการกระทำที่ฮิตหนึ่งไม่ไรนะเดินสองก้าวหรอกไอ้นั้นไม่พรื้นะเราให้สลัมซับๆเรียบร้อยเลย อิหมัมให้สลัมเราให้สลัมปั๊บเราเดินไปสองก้าวไปนั่ง อีกทีหนึ่ง อิหมัมให้สลัมรอบสองอิหมัมบอกว่า นะไม่ยังของอิหมัมไม่สมบูรณ์ที่ก็เลยเอาให้สมบูรณ์แต่แล้วก็ให้สลัมอีกครั้งหนึ่ง หามะมุมให้คิดว่าตัวเองนั่นเดินไป นะสามก้าวแล้วหรือไม่ถ้าสามก้าวเลยใช้การไม่ได้เลยที่มาต่อไม่ต้องทำไหมทันที นะไม่ยังนั้นนั่นบาดอายเขาไม่นะเพราะการให้สลัมของมะมุมก็เดี๋ยวนี้นะ ถือว่าเป็นการให้สลัมที่ไม่ใช่อยู่ในที่ของมัน แต่ถ้าหากว่าเดินไม่ถึงสามก้าวที่นะก็สามารถที่จะลบมาต่อได้เหมือนเดิม นะพอ เดินไม่ถึงสามก้าวที่ปั๊บอิหมัมบอกแบบนั้นหันหน้ากิบลัดต้องก่อนนะหันออกไปทางกิบลัด ปั๊บแล้วก็นั่งอัตตะฮิยาไม่ต้องอัตตะฮิยานั่งในท่าอัตตะฮิยาแล้วก็ให้สลามรอบสอง สุยุดซาวีก็ถือว่าใช้การได้ นะเราอีหานทำไมที่ว่านั่นแหละเนาะ วะลาอัดรกัลมะมูม และอีกมัสอาละหนึ่งว่าวะลาอัดรกัลมะมูมุลอิมามะถ้าหากว่ามะมุมคำว่ามะมุมตรงนี้ก็คือมะมุมมัสบุก นะมะมุมที่มาไม่ทันรอกะอัตนั่น นะก็เรียกมะมุมมัสบุก ถ้าหากว่ามะมุมมัสบุกผู้ซึ่งมาไม่ทันรอกะอัต อัดรกัลอิมามะ ได้มา ท่านอิริยาบถของอิหมัม ฟิลอิอติดาลีอิหมัมอยู่ในอิอติดาลอิหมัมว่าซามิอัลลอฮุลิมันฮามิดะนะมะมุมมาถึงกับตักบีรอัลลอฮุอักบัร นะท่านในอิอติดาล แสดงว่าพ้นเลยเนาะเพราะว่านามัซฮับชาฟีเราก็คือการที่คนคนหนึ่งนั่นจะได้รอกะอัตข้อนับก็คือไปท่านอิหมัมในตอนรองกออันนี้สิ่งเราเล่นกันไปหลายครั้งหลายหนเลย เราต้องไปท่านอิหมัมในตอนรองกอซึ่งเป็นรองกอเทสมบูรณ์หมายความว่าต้องได้ตุมมะนีนะหยุดหนึ่งครูหนึ่งในรองกอผมอิหมัมด้วยพอตักเบตปุ๊บได้หยุดหนึ่งครูหนึ่งผมอิหมัมแต่ถ้าว่าเราตักเบตทำท่าที่ลงอิหมัมสวนขึ้นถือว่าใช่ถือว่ารอกาตนั้นไม่ได้ให้ตามต่อไปเลยก็ไปถือรอกาตหนึ่งเท่นรอกาตนั้นพอรอกาตนั้นไม่ได้ พอการที่ได้รอกาตก็คือต้องท่านรองกอหนึ่งต้องท่านตุมะนีนะหยุดหนึ่งนับหนึ่งสอง ผมอิหมัมในรองกอถ้าสวนกันถือว่าไม่ได้รอกาต ถึงกันที่นี่ถ้าหากว่ามัสอาละฮ์เรา นะถ้าหากว่ามะมุมไปท่านอิหมัมในตอนที่ยะติดานเสลซามิอัลลอฮุลิมันฮะมิดะฮ์แสดงว่าหลังที่รองโตไปเลยแล้วเนาะ เอาฟิรรุกูอีหรือว่าไปท่านในตอนรองโกนั่นแหละ แต่ว่าลัมยัตมาอินนะ แต่ไม่ท่านตุมานีนะพร้อมอิหมัมแต่ท่านรองโกแต่ไม่ท่านตุมานีนะหมายถึงพอเราทำตาตีลง ปั๊บอิหมัมสวนคืนนั่นก็ได้ท่านในรองโกแต่ไม่มีตุมานีนะไม่ได้หยุดเน่งพร้อมกับอิหมัมในรองโก ก็เลยเขาไม่นับให้รอกาตนั้น ซุมมาซัลลัมัลอิมามุมุอตะซุมมาซัลลัมัลอิมาม มุอตะกิดันอันนะศอลาตะฮู ตัมมัต ซุมมาซัลลัมซัลลัมมะอัลอิมามิหลังจากนั้นมะมุมก็ให้สลาม มันคิดว่าไม่ยังของมันนั้นสมบูรณ์เลย นะอันนี้เราต้องระวังสักนิดคนมา แบบเฉียวเฉียวรองโกนะเพราะบางคนตักเบียรอัลลอฮ์ถึงอิหมัมสวนขึ้นถึงมันคิดว่ามันได้เลยโอกาสนั้นความเป็นจริงไม่ได้โอกาสนั้น ก็เลยถ้าหากว่าใครมาเห็นนะเขาเล็งถึงคนที่เห็นหลักดิมันนั้นไม่รู้เลย นะคนที่สวนกับอิหมัมนั้นไม่รู้เลยคนข้างๆที่เห็นนั่นว่าอ่ะมึงสวนกับอิหมัมก็เดี๋ยวมึงไม่ทันโอกาสนั้น อ่าวาญิบบนคนที่เห็นลาวทีนี้เนาะ ถึงมะมุมนั้นนั้นมันคิดว่ามันได้โอกาสนั้นความเป็นจริงมันไม่ได้ พออิหมัมให้สลามปั๊บเพื่อนก็ให้สลามปุ๊บมันให้สลามเหมือนกันอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์มันให้สลามกันความเป็นจริงมันให้ไม่ได้มันต้องขึ้นโอกาสนึงเลยพอรองกอของมันไม่สมบูรณ์กับอิหมัมที่ก็เดี๋ยว ฮาวาญะบะอะลัลอิมามิวาญิบบนอิหมัมนั่นถ้าอิหมัมเห็นถ้าอิหมัมรู้ ว่ามันรออาฮู เอามันรออาฮูหรือคนที่เห็น ว่าเอออยู่ข้างๆเราก็เดี๋ยวเรารองกออยู่อิหมัมขึ้นก็เดี๋ยวนี้มันลงนั้นสวนกันไม่ได้รองกอที่หาคนที่เห็นแบบนั้นวาญิบนะ ก็แสดงว่าถ้าไม่บอกนั้นบาปแหละคนที่เห็นนั่นนะเพราะวาญิบล่ะ วาญิบอายุคบิรอฮูต้องไปบอกคนคนนั้นบิวูจูบิลกิยามีว่าต้องยกขึ้นเลยก่อน มันให้สลามเลยก็ที่บอกให้มันยกขึ้นเลยเรากัน เราอ่านบอกไม่นะ วะตาดารุกิมาอะลัยฮิกับลาตูลิลฟัสต้องบอกให้มันถึงรอกาสหนึ่งเลยนะก่อนที่จะห่างกันเกินไป ระวังมันให้สลามเลยกลับไปบอกมันย้ายนานเลย นะตั้งใจสูดหายใจสักอีก นะไปบอกปั๊บเฮ้ยขึ้นรอกาสหนึ่งเลย สูดหายใจก่อนอย่าให้นานแต่ว่าจะนานแต่เดี๋ยวมันติดต่อไม่ติดนะต้องแค่ไปบอกสักอีก วะลายาจูซุลอิชติฆอลุไม่อนุญาต นะไม่อนุญาตให้คนคนนั้นนั้นมายุ่งอยู่กับอันอิคบาริฮิที่จะไม่บอกนั้นไปยุ่งอยู่กับอะไรบิดดุอาอีไปนั่งดอไปนั่งวิดอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ไม่ได้นะเป็นฮุกมเออแหละวิริดนั้นไม่สุนัตเลยเป็นฮารามหรือว่ามักโครนั่นก็คอยเล่กันละเพราะวาญิบนะที่ตรงนั้นนั้นต้องบอกคนที่เขาเห็นดู คือของวาญิบ นะตามจริงซีเกตดออะไรมันเป็นของสุนัตแต่ตรงนั้นนั้นไม่ใช่สุนัตไม่มักโครกับฮารามเลยแหละ ฮุกมอื่นเลย เพราะลายายูซุตัรกุลวาญิบลิซุนนะเต้นก็ดอกฟิกว่านะไม่อนุญาตให้เราทุ่มของวาญิบเพื่อไปทำของสุนัต ของวาญิบไหนล่ะก็คือเราต้องไปเตือนคนที่ไม่ยังไม่ครบรอกาตที่เห็นของวาญิบหาเราต้องไปทำก่อนก่อนที่มาทำของสุนัตก็คือซีเกตวิริตอะไรแล้วนี่ นะเขาไม่อนุญาตให้เราทุ่มของวาญิบเพื่อที่มาทำของสุนัตนะดังนั้นวาญิบเราต้องบอกก่อน ฟะเลากอละละฮุลอิมามุถึงที่นี่มันต้องมีบทสนทนาเกิดขึ้นระหว่างคนบอกกับคนถูกบอกไอ้คนที่บอกนั้นไม่ไรเพราะไม่ยังของมันเสร็จเลยแต่คนที่ถูกบอกดูที่มันตีต่อไม่ยังไหมนั้นการเลี้ยงของมันมากไหนถือว่าเป็นการเสียไม่ยังหน่อยไหนถือว่าไม่เสียที่อันคือความความหมายของมันเนาะ วะกอละละฮุลอิมามุ ถ้าว่าอิหมัมเลี้ยงกับคนคนนั้นหรือใครก็แล้วแต่ที่เห็นเลี้ยงกับคนคนนั้นว่าอุ้มฟาซัลลีรอกอาตันอุครอเออยกขึ้นรอกอาตนึงเลยอ่าเลี้ยงคนนั้นถึงที่นี่คนนั้นเลี้ยงลบมา ก็ละลีไอชัยอินไดยะ สองคำไดยะสองคำเลยเนาะลีไอชัย ฟะกอละละฮุลอิมามุอิหมัมก็ตอบรับไปว่าลีอันนะกะลัมตัตมาอินนะ วะลัมตุดริกิรรุกูอะ เพราะกะเดียวมึงไม่ท่านตุมานีนะที่ไม่ท่านหยุดแหน่งครูนึงที่หรือไม่ท่านรองเกาะที่ ฟะกอละละฮุลมะมูมุมะมุมก็ทำรับมาละ วะยุลซิมุนีซาลิกะมันจำเป็นด้วยหรือ นะมันจำเป็นด้วยหรือ บางทีก็อาจจะไม่รู้แล้วนะ บางคนก็ไม่เรียนก็ไม่รู้ว่าถ้าว่าไม่ท่านตุมานีนะให้รองเกาะแล้วนั่นเราการนั้นไม่ได้ก็ไม่รู้ก็เลยเราต้องบอกถึงบางทีพอบอกเลยปั๊บก็สวนลบเอาได้ต้อง จำเป็นกันเลยนะอะไรขนาดนั้น ฟะกอลัลอิมามุนะอัมอิหมัมก็ว่าเออนะนะอัม ฟะกอมาพอเล็กกันเสร็จสับเรียบร้อยปั๊บฟะกอมาคนนั้นก็ยกขึ้นเทิมทีนี้ อากีบาซาลิกะทันทีนะทันทีเลยไม่ใช่ว่าอ่ะสักปักกัน นะไม่ได้ถ้าสักปักก็นะ วะอาตัมมาศอลาตะฮูและก็มายังทำ เดิมเราการหนึ่งที่เหลือให้มันยังสมบูรณ์จ้ะ ฮะซอฮัดมันยังของเขาซอ เล้งกันเล่ก็เดียวนะใหญ่เกินหกคำ นะอากุซิรอติสซอลาตุอัมนาซีตา นะในหะดีษซุนยาดัยนั่นเนาะ วะลัมตับตุลบิฮาซัลกะลามิคำพูดนั้นที่แลงกันกะเดียวนี่ นะกี่คำล่ะ ไดละนะไดละมะมุมแลงว่าไดละยุลซิมุนีซาลิกะลีอัยชัยอินลีอัยชัยอิน วะยุลซิมุนีซาลิกะนะฮอกยัดคำประมาณนั้น ก็คือเป็นคำพูดเต็มไม่มานะไม่ทำให้บาตาย วัลมุรอญะอะตีและกะเวลาที่ มุรอญะอะห์กันไปมาก็คือเล้งกันไปเล้งกันมานั้นมันไม่นานที่ ห้ามไม่บาดอายไม่ถือไม่พรือลิอันนะฮูจาฮิลุนเพราะไม่รู้นะไม่รู้ไม่พรือ นะมันไม่รู้ว่ารอกาตมันไม่สมบูรณ์ที่ เออเลยก็มาอัฟให้ ฟาอินตอละซะมานุลมุรอญะอะติวัลกะลามิแต่ถ้าหากว่าเล้งกันไปนานเลย นะเล้งกันไปเรื่อยๆนั้นไม่จบนะไม่จบง่าย บาตอลัดนะไม่ยังบาตายทันที นะเพราะการกระทำมากๆบาตายคำพูดมากๆบาตายลิอันนะกะซีรัลกะลามิจาฮิลันมุกติลุนนะเพราะว่าคำพูด ที่เกิดขึ้นนะมาถึงแม้ว่าเป็นคำพูดที่ไม่รู้ก็ตามก็คือไม่เจตนาสักที่ก็ตามทำให้บาตายไม่ยังเหมือนกับการเคลื่อนไหวที่มากๆเช่นเดียวกัน นะนั่น ก็เลยถ้าหากว่าใครบอกว่ายกขึ้นสักรอกาตเลยนะไม่ต้องเร่งอะไรมา ถ้าว่าสาว่าไม่มั่นใจถ้าเรามั่นใจไม่ได้ถ้าเรามั่นใจแล้วว่านะกูตั้นนี่พันบือๆก็รองก็ก็เดี๋ยวกูตั้นหาไม่พลื้อเพราะเรามั่นใจเราอยากกินเราซ่อน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่พลื้อแล้วฮันฟิก แต่ถ้าว่าเราก็อยู่สาสาอยู่เหมือนกันท่านไม่ท่านท่านไม่ท่านมาก็เดี๋ยวถึงถ้าคนมาบอกปั๊บนะไม่ต้องแรงไรมากยกขึ้นเทิมสักรอกาตนะดีว่าไปทำไม่เหล่าแต่เดี๋ยว นะ ต่อไปว่าเรารออาชักซันยุศลลีวะอะลาซาบิฮิเอาบะดะนิฮินายาซะตันวะญะบะอะลัยฮิอันยุอลิมะฮูบิคิลาฟิมาลารอาฮูนาอิมันวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลาวะอะลัมุบิศศอวาบ